ฟ้าร้อง
อืม
ต้องซูมนิดนึงหรือเปล่า ต้องหาอะไรมาลอง
แบบนี้ก็ได้
วันนี้นะครับที่อุดรนะครับฝนมาแล้วลมแรงมากโอ้โหสังเกตข้างทาง ลมอย่างแรง
ที่บ้านน่าจะตกแล้วหรือมั้ง
บ้านเราจะตกไหมลองมามาลุ้นกันนะครับจากนี้ไปประมาณ สิบกิโลเนี่ยข้างหน้าเราจะตกไหม แต่ดูจาก ท้องฟ้าแล้วมืดครึ้มมากเลย
อู้
ตอนนี้เราขับที่ความเร็วเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง สังเกตว่ารถแซงเราหมดเลย
เพราะว่า
ว่าเราขับช้า <laughs> คันนี้ก็โอ้โห
อะไร
แบบว่าน่าจะ
อิว
ชิดชิดซ้ายหน่อย จะเลี้ยวอ่ะ
มันทุกคนจะขับไม่เป็น
ตกแล้วบ้านนาดีนี่น่าจะตกแล้ว แล้วมันก็จะดูต้องดูว่าลมมันมาฝั่งไหนนะ
ถ้าลมมาจากฝั่งนั้นแสดงว่าตกแรง
ใช่
แต่ดูทรงแล้วลมนั่นนั่น ไม่เกินนนสูงใช่ กลับบ้านไปก็ต้องรีบไปถอดสายชาร์จ
ลมเออเห็นแล้วดูจากธงก็คือลมมาจากบ้านเราแสดงว่ายังไงก็ตก อ่าเริ่มลงเม็ดแล้วครับพอแปะพอแปะแล้วครับท่านผู้ชมครับ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว
เออ
ลมพัด โอ้ยฟ้าแลบ
แลบ
ฟ้าแลบแลบแลบ เดี๋ยวเราจะเข้าเลนซ้ายดีกว่า
อืมอีกกี่นาทีน่ากลับบ้านได้ เห็นไหมโนนสูงตกแล้วนะมันเป็นเบอร์เบอร์อ้าว อะไรอ่ะ
มันพักหน้าจอเฉยๆไม่เป็นไรประหยัดไงประหยัดพลังงาน
อืม
ตอนนี้เริ่มตกมาแล้วเห็นไหมกว่าจะถึงบ้านต้องตกหนักแน่เลยอ่ะเฮ้ย
แล้วกลับบ้าน
เมฆมันก็เริ่มมาแล้วเฮ้ยดูดูดูเสาไฟดิ ไอเสาเนี้ย ก้าวดูเสาเนี้ยเห็นไหมโครงเคลงโครงเคลงน่ากลัวมาก
<laughs> เอ๊ะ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 
เสาอื่นทำไมมันไม่โครงเคลงวะ
เสานี้แสดงว่าเสานี้จะหลุดนะสิแล้วก็เก่ามากด้วย
เสาหรือว่าเสาอื่นมันก็โครงเคลงเหมือนกันดูสิ
โค้งเคงดู
เออเหมือนกัน โอ้น่ากลัวนะนี่ถ้าลมมา ตกแล้วนนสูงดูดิ
บ้านเราก็น่าจะจมมม
โอ้เพิ่งผ่านมาหนึ่งกิโลเมตรอีก เก้ากิโลเมตรยังไงก็ไม่รอดนะครับ ตกลมแรงมากครับท่านผู้ชมครับโอ้ย ยังไม่ถึงโนนสูงเลยยังไม่ถึงค่ายเลย มาแล้ว โปะเปะโปะเปะโงะเงะ อ่าครับ ได้คันนี้ต้องเข้าป่าแล้ว เพราะว่า อ่าแล้ว เปียกหมดเนี่ยเลยคันนี้ โซฟา
อุ้ย แล้วตรงนู้น
ทำไมไม่ถอยเข้าตรงนี้อ่ะมันมีไอ้นี่อยู่
อะไร
อันนั้นเออน่าจะ ขับไปให้มันอยู่ตรงนี้ก็ได้ตรงหน้าค่ายเนี่ย ที่ขนโซฟามา เข้าไปจอดตรงนี้ จริงๆอะขับไปอีกนิดนึงไปจอดใต้สะพานลอยก็ได้ใช่ไหม อันนี้ฝนตกต้องขับช้าๆนะครับ ถนนอาจจะลื่นได้แต่ถ้าตกแรงจริงๆก็ไม่ลื่นแล้ว เริ่มแรงแล้วนะครับ
เออวันนี้
เริ่มแรงแล้วนะครับ มาแล้ว แรงไม่ได้ โอ้ เซนเอ้ย ทั้งลมด้วยนะดูลมโอ้โหลมดูต้นไม้อ่ะ
ต้นไม้น่าจะปลิวไปที่รถแล้ว
อันตรายครับ อันตรายมากดูลม
แล้วที่ด่านบ้านเราจะเป็นยังไงกัน
ลมมาก คอยดูหลังคาเพราะอย่างโยจะปลิวออกไหม
มันจะปลิว
ยังไม่ได้ใส่อ่ะยังไม่ได้ ยังไม่ได้ยิงสกรูนี่น่าจะ ไม่เหลือ ใช่ไหมเก้า ดู
น่าจะปลิวมาใส่เราหมด
ดูมันลุ้นกันไหมมันปลิวไปอีกฝั่งหนึ่งอยู่นะลมมันมาจากบ้านเราไง
มันน่าจะปลิวไปทางบ้านกระบุง
โอ้โห
อุ้ยลงแรงเกิน
ขับแรงไม่ได้ครับ พอดีได้ล้างช่วงล่างพอดีเลย
ล้างช่วงล่างแล้วล้างช่วงบน อายุลงเรือแล้ว
ต้องเปิดไฟแล้ว
ตรงดูตรงบนสะพานซะก่อนดิโอ้โคตรแรง
เราเปิดไฟวิ่งนะครับ
พ่อพ่อ
ดูลมอ่ะลมมันแรงมากเลยตอนนี้
เพื่อน พ่อพ่อเพื่อนฉันมาเล่นว่าวตอนไหนไม่ไม่เล่นตอนไม่เล่นดีๆใช่ไหมมาเล่นตอนฝนตก
เล่นว่าได้ไหมกล้าแบบนี้
ใช่นะถ้าเป็นว่าวกันน้ำ
ไม่ได้ ไม่ได้มันไม่ขึ้นหรอกมันโดนฝนมันก็ตกแล้ว
ไม่หมายถึงหมายถึงถ้าเป็นฝนลินลินเล่นได้
เหรอ
ถ้าลินลินเล่นได้นะ ถ้ามันต้านลมได้ ตามฉันก็ต้าน และตอนนี้ฉันรู้สึกว่าที่บ้านน่าจะเบิ่มเบิ่มเบิ่มมากเลย โอ้
โอ้ มาแล้ว อะไร
รู้มากเลยนะ
ขับรถไม่ได้เลยรถสาย
แก๊งมอเตอร์ไซค์ก็นั่ง
ต้องเข้า ฮะ อืม อืม จริงๆถ้าจอดก็ไม่ได้แรงนะฝน ถ้าจอด แต่เราขับรถไง มืดเลยอะแบบมองไม่เห็นเลยนะดูสิเหมือนกับกลางคืนเลยอะ มองไกลๆไม่เห็นเลยใช่ไหม
แล้วก็ใช้ไฟตัดหมอก
ประมาณร้อยสองร้อยสองร้อยเมตรนี่มองไม่เห็นเลยอะ มืดตึ๊บเลยอะ
ไม่รู้ตั้งแต่เออ ยี่สิบกว่าเมตรแทบแทบมองไม่เห็นเลย
ดีนะที่เปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนใหม่แล้วอะไม่งั้นเสียงดัง กึ๊ดกึ๊ดกึ๊ดเลย
เออ แล้วก็ใช้ไฟตัดหมอกเพื่อให้มองเห็น
ไปกันหมอกก็มันอยู่ต่ำๆเฉยๆ แรงไปแล้วนะครับ
อืมเอาไฟสูง
ไปกับที่เจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วแล้วแล้วดูกดน้ำ น้ำที่ข้างๆ
น้ำท่วมยัง โอ้ด้านข้างเฮ้ยอึ่งน่าจะออกแน่เลย
ท่วม ป้ายป้ายสามป้ายสามข้าวแฟคทอรี่
ไปหา หาอึ่งกันเย็นนี้
ป้ายสามข้าวแฟคทอรี่ ล้มที่เรียบร้อย
ลมแรงไง
แต่ทำไมแถวนี้ไม่ตกอ่ะ
ช่วงนั้น เฮ้ยมีลูกเสียมาด้วย อ้าวหยุดแล้วพอดีเลยถึงบ้านเราหยุดแล้วเอ้ย มันตกไปแล้วไงมันลมมันพัดไปอ่ะ แต่ก็ยังยังรินอยู่นะตกรินตกริน
ลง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 เชื้อเลย
ตกริน ตกแรงเหมือนกันนี่มันเพิ่งผ่านไปไง ผ่านไปเมืองอุดร ที่ก่อสร้าง
อืม ที่ก่อสร้างเปียกชุ่ม
โอ้ฟ้ายังแลบอยู่เลย โอ้โห โอ้โหตรงนั้นลุย น้ำกระเซ็นเลย ถ้าขับเร็วๆมันปั่นเลยนั่นน่ะน้ำน้ำเยอะ
ไม่ลองคิดดูว่าถ้ารถคันบรรทุกคันใหญ่ๆอ่ะ มา มาวิ่งแบบเร็วๆอะเป็นยังไง
ถ้า ถ้ามัน
ถ้าเป็นรถพ่วง
ถ้ามันหนักมันก็ไม่สะบัดหรอก
แต่ถ้ามันเบากำลังวิ่งไปรับงาน
ถ้าคันใหญ่ๆอ่ะมันน้ำหนักเยอะไงมันก็ไม่สะบัดนะส่วนมากก็จะเป็นรถคันเล็กอ่ะ
ไม่ถ้า ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์อะ แล้วถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์อะ
ตอนนี้เรายังอยู่ที่ถนนมิตรภาพนะ หมายเลขสอง เรากำลังยูเทิร์นเข้าบ้านนะครับ อุดรฝนตกแล้วหลังจากที่แบบว่าร้อนมานานนะฮะ ฝนตกได้แล้ว ยูเทิร์น โอ้ยกระเด็นใส่เราเลยเอ้ย ขับแรงอ่ะ เปอร์เซ็นต์เลยตรงนี้มันชอบท่วมอ่ะ รถเสียหลักได้นะฝั่งนู้นอ่ะมันชอบเป็นแอ่ง มันน่าจะมีอ่าเขาน่าจะมาเจาะให้น้ำแบบว่าไหลลอดไปได้อะ
ยังไง
เนี่ย เขาจอดแล้วนะเนี่ยจอดแล้วแต่มันมีหญ้าไปแบบว่า หญ้าไปกันไว้ เลยไหลยังไม่หมดอ่ะ รถ แสดงว่านู่นก็ตกอยู่นะเขาเปิดไฟมาเหมือนกันนะ เปิดไฟมาแสดงว่า ฝั่งนู้นเออพังเรียบร้อย
อะไร
ไก่ไง เราไก่ <laughs> เห็นไหมราคาขายปิ้งไก่อ่ะ ออกเรียบร้อยแล้ว
สมแล้วไปก๊อปสมแล้วไปก๊อปสูตรร้านต้นตรงต้นฉำช้ามา สมแล้ว
เรือหน้า
ขายตัดหน้า
เรียบร้อยเลยใช่ไหมฮะ เออ
แล้วมาดูซิว่าร้านไก่หมุน
ร้านไก่หมุนไม่ได้ขายวันนี้
มาดูซิว่าร้านจะเป็นยังไงสภาพ
ร้านก็เนี่ยเดี๋ยวน่าอยู่น่าจะอยู่เหมือนเดิมแหละเพราะว่าตรงนี้มันมีต้นไม้มีอะไรบังเยอะ
สภาพ
ลมมันเข้ามาไม่ได้นะมันมีไอ้ถังปูนอะแต่ว่าดูต้นไม้แถวนี้นะโอ้โหใบไม้กิ่งไม้ดอกไม้อะ
คือน้ำเยอะเลย เทพเจริญ
ร่วงเต็มเลยยังไงรถเขามา standby อยู่แต่เขาไม่ได้ขายนะเขามาดูอะไร อุ้ยแสดงว่าลมแรงอยู่นะเนี่ยใบไม้ปลิวเข้ามาเนะ
เขาจะมา โอ้ อยู่บ้านเราดี เสาไฟ
ดูใบไม้สิ
คือแบบเสาไฟมันดูเอียงเอียงนิดนึง
เอียงอยู่ ดูใบไม้อ่ะเห็นไหมกิ่งนั้นอ่ะมาอยู่ตรงถนนนะ
ดู
แสดงลมแรงอยู่นะ
ลงโคตรเลย แล้วอะไรมันอยู่หน้าบ้านเรา
ถังขยะ ถังขยะเราทำ
ถุงขยะหรือเปล่า ถุงขยะเหรอ
ถังขยะเราทำไมมันปลิวมาอยู่ตรงนี้ตะกร้าถังขยะเรา
ถังขยะปิว
ถังขยะ
แล้วเอ้ามันไม่ปิว
มันปลิวมาจากฝั่งนู้นเอ้าทำไมมันปลิวมาฝั่งนั้น โอ้โอ้หลังคายังอยู่อ้าวโอเคไปเดี๋ยวก่อนไปเปิด
ผมด้วย
หาลงเลยเหรอ หาลงเลยก็ได้ไป
ถึงบ้านสักที
ถึงบ้านเรียบร้อยครับผม